สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว MTA TT channel วันนี้เราจะมาเปิด Fan Choice ครับ ฟีเจอร์ Fan Choice ครับ ของลีกเอิงและอังกฤษครับ งบไม่มีครับแค่สามร้อยทอนเท่านั้น เรามาดูว่าแค่สามร้อยทอนว่าจะได้ ตัวดีๆหรือเปล่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตัวที่อยากได้ฝรั่งเศส ลีกเอิงคืออะไร มาดูครั้งแรกกันเลย เอ็มบัปเป้ไม่เอาแล้วอย่าเอา ผู้รักษาประตูมือโก จะได้หรือเปล่าวะ ตอนที่เก้าหดไม่มีนะมีแค่โดนาโรมาคนเดียวของเอซีมิลานอะได้หรือเปล่าวะครั้งแรกโอ้โหไม่ใช่วะ ไม่มีงบไงแค่สามร้อยอ่ะ ไม่ได้เติมไม่ใช่ใส่เติมสักเท่าไหร่ โอ้โหไม่ใช่วะ เรามาดูครั้งที่สองมาดูเร็วๆกันเลย ชื่ออะไรวะ ผู้รักษาประตู ลาฟงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จักสักเท่าไหร่แต่ว่าอยากได้ เรามาดูครั้งที่สอง ถ้าได้นะผมจะหยุดเลย โอ้มันดูตังก่อนเติมหรือเปล่าไม่ต้องอ่ะ มาดูครั้งที่สองจะได้หรือเปล่า อยากได้ผู้รักษาประตูมากเลยอ่ะเอ็มบัปเป้ไม่เอาละ เอ็มบัปเป้อะไรเวอร์ชันแรกที่มี มาดูครั้งที่สองจะมาหรือเปล่าครับ โอ้ โอ้โห มาเฉยครับ มันเป็นไปได้เหรอครับโอ้โห อย่างชอบครับโอ้โหมาเฉย มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้ว อ่านไม่ออกสักเท่าไหร่ ดูเออน่าจะลาฟงนั่นแหละเออ ได้เฉย ล็อกไว้เลยพอแล้วเอออะไปที่อังกฤษหนึ่งร้อยสุดท้าย ได้เฉยครับ โอ้โหผู้รักษาประตูได้เฉย เรามาดูที่อังกฤษดีกว่า ว่าจะได้หรือเปล่า อังกฤษจะได้ใครวะ ฟันไดก็ได้หรือว่าอาเกโรหรือว่ากองเต้ก็ได้สองก็ได้ จะได้อาเกโรนะ ตอนที่เก้าสิบเก้าอ่ะ หรือว่าฟันไดอ่ะ ใครก็ได้มาเถอะอ่ะมาดูกันเลย ไปเร็วๆครั้งสุดท้ายได้ครั้งแรกของอังกฤษและครั้งครั้งสุดท้ายของทองของผมวันนี้ มาจะได้หรือเปล่า ใครกันแน่ มาสิครับมาสิครับมาสิครับใครครับโอ้โหยังชอบครับโอ้โหอาเกโร่ โอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอือหือ มาเฉยครับ หมดแล้วทองครับ โอ้โหไม่เป็นไรไม่ต้องเติมแล้ว ได้ตัวที่อยากได้แล้ว ได้เฉยหมดแล้วครับ เราไปอัด ให้กับเขาสองคนเลยดีกว่าตัวได้ไม่อัดหรอก อืมมาดูกันเลยโอ้โหของขวัญขึ้นยังบ่อยเลย เสียดายอ่ะ แมตช์เดย์เลยไม่ได้ มันขัดข้องยังไงไม่รู้ เรามาอัดกันเลย ลาฟงเออลาฟงนั่นแหละ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยผมไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยยังพูดไม่เก่งเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ อัดเยอะๆเลยอัดเยอะๆ จะเต้นหรือเปล่า มา จะตันที่จะตันที่เท่าไหร่โอ้ เข้าข้างจะเปลี่ยนสเกลนะ เขาเป็นนักเตะอายุน้อยไง ไม่เป็นไร โอ้เก้าหกแล้ว จะตันยังไม่ตันยังไม่ตันอีกนิดนึงให้สุดๆไปเลย ไม่ตันไม่ตันเปื้อนสเกลสุดๆครับอืมไม่เป็นไรยังเยอะ คงจะใช้ไม่หมด เออ ผมว่าผมจะใช้ไม่หมดนะ มันเยอะเกิน ใช้ได้ต่อภาคเปสยี่สิบเอ็ดนะใช่ป่ะ อืม ทำไมจะตันวะ น่าจะตันแล้วนะเออเก้าสี่เออพอแล้ว ก็ตันนะ เดี๋ยวอาเกโร่ดีกว่า ไปที่อาเกโร่อาเกโร่อาเกโร่ เฮ้ยทำไมมันนานวะ อาเกโร่ไม่น่าจะเยอะนะ แค่สิบเจ็ดเอง ไปเร็วๆกันเลย จะทำยังไงวะ เร็วๆน้อย เออตันแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าทีมเลยดีกว่า ไปเข้าทีมไปเข้าทีมไปเข้าทีม ไปเข้าทีมชุดใหญ่เลย เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหของขวัญขึ้นบ่อยจัง เดี๋ยวก่อนเป็นทีมก่อนชุดใหญ่ไปชุดใหญ่ดีกว่า ไปชุดใหญ่อ๋ออยู่นี่ มา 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 เอาจะแทนใครดี อยู่ไหนครับ เก้าหก เก้าหก อยู่ไหน อยู่ไหน ผู้รักษาประตู เก้าหก เอาที่จริงอยากได้โดนาโรมาของเอซีมิลาน แต่ว่าไม่ได้ เปิดแล้ว ดีนะ มีแฟนชอย ของลีกเอิง เอาจะแทนใครดี อ๋อ โดนาโรมาแทนไม่ได้อีก เอา เข็ดเลย เอาใครวะ โอ้โห เข็ดเลย ใครก็ได้ แทนแทนไปเถอะ เปลี่ยนแทนสเตเกน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมารอดูกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ